สวัสดีค่ะ นานา สามร้อยหกสิบห้า เดย์ ค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ เลยพาเพื่อนๆไปชมว่านแสงอาทิตย์กันค่ะ นี่เลยที่ขึ้นเรียงรายกันอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะรวมทั้งว่านแสงอาทิตย์ รวมทั้งบอนสี แล้วก็พันไม้ต่างๆนะคะ ที่ไม่ได้ใส่กระถางก็คือเขาขึ้นเองนั่นเองค่ะ เนี่ยค่ะ เดินเดินไปริมริมข้างรั้วเนี่ยนะคะ ก็จะเจอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบอนสีหรือว่าว่านแสงอาทิตย์นั่นเอง ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เขาออกดอกนะคะ ก็เชื่อกันเนาะตามความเชื่อว่าบางท่านเนี่ยอาจจะพกพาหัวว่านของแสงอาทิตย์เนี่ยนะคะ เดินทางไปด้วยก็จะ ทำให้ปลอดภัยอ่านั่นเองค่ะ ช่วยคุ้มครองให้เราปลอดภัยนะคะ ตามความเชื่อ แล้วก็ในส่วนของอื่นๆอีกเราทำคลิปเอาไว้แล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ลองไปชมกันได้นะคะ เกี่ยวกับว่านแสงอาทิตย์ค่ะ แล้วก็วิธีปลูกด้วย อันนี้เอามาให้ชมกันนะคะ เห็นขึ้นมาสวยดีค่ะ ก็แทงขึ้นมาระหว่างว่านแสงอาทิตย์กับบอนสีนะคะ แข่งกันสวยน่าดูเลยค่ะ มองแล้วก็สดชื่นสบายตาดีนะคะ เพื่อนๆก็ลองหามาปลูกดูนะคะ เพราะว่าดอกเขามีความสวยสีสันสดใสมาก รวมถึงบอนสีใบก็สวยนะคะ ตามลวดลายที่เห็นเลยเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะว่า มองเราชื่นตาชื่นใจมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบอนสีพันธุ์หนึ่งสีสดมาก แล้วดูสิ ไม่รู้ว่ามีตัวอะไรมาแอบกินใบไปนะคะ ช่วงนี้ตัวแมลงเยอะนั่นเองค่ะ แต่ก็ยังคงความสวยอยู่นะ เพราะว่าสีเขาสวยมาก แดดรำไรเลยค่ะ ที่เขาชอบนะคะ ก็ค่อนข้างหายากแล้วนะคะ ณ ปัจจุบันถ้าบ้านเพื่อนๆใครมีก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ